สองปีว่าท่านหลุด แต่ว่าเพิ่นบ่ออกกล้องแหมเพิ่นเพิ่นว่าบ่อยากดังว่าซั่น
บ่ บ่ครับ งวดก่อนสองล้าน
อืม
อืม
กว่าพี่น้อง งวดศูนย์สองอีกสองล้านกว่า เอาง่ายๆว่า
ปาดถึก
อันที่แอดจะเว้าสู่ฟังเนี่ยบ่แม่นดังน้อยๆเด้พี่น้อง ดังปัดตะบน
ปาดบ่ธรรมค่ะขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทั้งบ้านเนาะค่ะ แฟนคลับแฟนช่องพ่อแม่พี่น้อง พี่ป้านาอาทุกทุกๆท่านเด้อค่ะเด้อมื้อนี้เบิกทรัพย์หน้าขี้กะสิพาพ่อแม่พี่น้องไปตามเซียนหวยค่ะ เพิ่นกะอยู่บ้านสร้างแป้นเนาะค่ะเนาะเพิ่นกะให้เลขถืกสู้งวดค่ะ พี่น้องแต่ว่าเพิ่นบ่อยากดังว่าซั่นพี่น้องสิไปขอเพิ่นเฮ็ดคลิปมื้อนี้จักเพิ่นสิให้เฮ็ดบ่ให้เฮ็ดเนาะแต่ตามปกติแล้วเพิ่นก็บ่ออกกล้องจักเที่ยค่ะ แต่ชื่อเสียงนี่ดังมาทั่วบ้านทั่วเมืองนะคะ
อืม
ถ้าบ่ได้เฮ็ดคลิปมื้อนี้แอดก็สิขอตัวเลข มาเว้าให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันว่าเซียนสางแป้นเพิ่นให้ตัวใดนะคะ เข้ามาแล้วก็ให้กำลังใจในเด้อจ้ากดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนในทางเบิกทรัพย์นาคีนำเนาะค่ะทางช่องเสนอไว้เป็นแนวทางเท่านั้นค่ะใช้วิจารณญาณในการรับชมเด้อค่ะ แนวทางมีความเสี่ยงค่ะชอบก็ตามบ่มักก็ผ่านค่ะเฮาก็เลือกเบิ่ง
เดินทางนะครับเนาะ
ว่ามีหลายสำนักหลายอาจารย์เฮาจะเลือกตามสำนักใดอาจารย์ใดก็พิจารณาเบิ่งเนาะค่ะเนาะ
ตามตูดอาจารย์แหล่อยู่ครับตอนนี้
แต่ว่าเพิ่นซากันนี่มาสองปีแล้วเนาะบ่เคยพลาดว่าซั่น
สองปีนี้ไม่เคยพลาดเหรอครับ
ค่ะ เพิ่นว่า
อืม
เพิ่นก็แนะนำมาผู้ใด
โอ้
ก็แนะนำมาผู้เคยถือนำเล่าเนาะ
ครับ
งวดที่แรกก็เข้าเก้าสองค่ะก็สิมาฟังเบิ่งว่าตัวเลขเพิ่นสิเป็นตัวใดเฮากะ
เป็น เป็น เป็นเลขสูตรหรือเลขความฝันครับเนี่ย
บ่รู้คือกันค่ะ
ยังไม่ครั้งแรกนะครับเนาะ
เดี๋ยวไปเบิ่งเลขเพิ่นก่อนเพิ่นให้เพิ่นจะบ่ให้สัมภาษณ์เพิ่นบ่อยากดังว่าซั่น
ครับ
เพิ่นบ่อยากดังแต่เพิ่นว่าติดตามเบิกทรัพย์นาคีอยู่กับโอปอ
โอ
ติดตาม้เบิ่งตลอดเพิ่นว่า แต่ว่าเพิ่นบ่อยากดังเพิ่นว่าค่ะ
ครับ
ถ้าบ่ได้
สองปีไม่เคยพลาด
แม่นมื้อนี้ก็เลย ได้นำทีมงานนะคะ ไปกับอาจารย์แหล่เพิ่นค่ะพาไปเอาเลขนำอาจารย์ท่านนี้นะคะเซียนสางแป้นเนาะ
ครับ
เบอร์โทรเพิ่นกับว่าให้พี่น้องให้ติดต่อแอดมินเอาเพิ่นรับสายบ่ไหวเพิ่นเป็นร้านค้าเพิ่นขายของค่ะ ค่ะเอาแอดกะสีผ้าติดตามไปไปนำกันเด้อจ้าเด้อ
ครับเนาะอาจารย์แหล่เบิกทรัพย์
สวัสดีค่ะ
ครับ
สวัสดีค่ะ
เมื่อกี้ลงไปเอาตัวเลข ไปขอสัมภาษณ์เซียนอะไรนะเซียนสร้างแป้น
ไม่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 ก้าว
อ่า
ไม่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 ต้องไปเอาบ้านเขาหรอกเนาะ
อ่าอ่า
เอาง่ายๆว่า เอฟ ซี บ่ต้องฮู้บ้านเพิ่นดอกเนาะเพิ่นก็บ่อยากให้ออกชื่อบ้านปานใด
อ่าครับผม อ่าได้ได้ได้
อืม
เอาง่ายๆว่าให้รู้จักแต่ชื่อเพิ่นชื่อชื่อเก้า
ชื่ออะไรครับ ชื่อก้าว
ใช่
เซียนก้าว
ใช่
เอาซื้อเลยบ่
เอาแต่ชื่อ
เออเอาเซียน
เราแฮงบ่อยากออกกล้อง
อนุญาตเพิ่นเพิ่นเพิ่นอนุญาตอยู่
อ่าอ่าเซียน
แม่นบ่
แม่นเพราะตอนแรกเพิ่นจะเขียนชื่อให้พร้อมได้
ก้าว
ค่ะ
พี่น้อง
อ่า
แต่ว่าแอดเลยว่าแอดน่ะรู้จักเพิ่นดีแต่ว่าบ่ต้องเขียนชื่อก็ได้เด้อแอดไปเว้าไปเว้าเองว่าซั่น
อืม ค่ะ เพิ่นบ่ให้สัมภาษณ์เพิ่นว่า
แม่น
อัน เพิ่นก็ติดตามทั้งทั้งช่องต่างๆอยู่แต่ว่าคนมาขอเฮ็ดเพิ่นหลายแล้ว
แม่นครับ แม่นครับ
เลขเพิ่นนี่เขามาสองปีบ่ค่ะ
สองปีมันหลุดเลยพี่น้อง
สองปีว่าท่านหลุดแต่ว่าเพิ่นบ่ออกกล้องแหมเพิ่นเพิ่นว่าบ่อยากดังว่าซั่น
บ่ บ่ครับ งวดก่อนสองล้าน
อืม
อืม
กว่าพี่น้อง งวดศูนย์สองอีกสองล้านกว่า เอาง่ายๆว่า
ป้าดถึก
อันที่แอดจะเว้าสู่ฟังเนี่ยบ่แม่นดังหน่อยๆเด้พี่น้องดังปัดตำบล
ป้าดบ่ธรรมดาค่ะ
ดังบัดตำบล แล้วบัดนี้ถามว่าไปทายเพิ่นให้บ่เพิ่นบ่ให้ทายพี่น้องแต่ว่าตัวเลขเพิ่นบ่ค่อยแพง
เพิ่นบ่แพงอืมเพิ่นให้มาโหลดแต่ว่า
แม่นครับ แม่น
เสียสร้างแป้นเนี่ยครับ
ให้มาเว้าเอานี่แล้วพี่
แม่นครับ นี่
เอ้า
น้อง
เฮ้ยหลงหลงหลง
เออ
เซียนเก้า
เออ
ครับ
เพิ่นให้มาบอกเอาพี่น้อง
ค่ะหนูยินชื่อเพิ่นนี่ไทบ้านนี่
ครับ
ก็
รู้จักเบิดบ้าน
<coughs> เอาง่ายๆก็ขั้นแรกเลยเขาก็ขอขอบคุณขอบคุณ
อืม
ครับ
แม่เก่า
ค่ะค่ะขอบคุณเด้อค่ะเด
กับแฟนเพิ่นซะก่อนเนาะ
ค้รับ
อขอบคุณ
ขอบคุณขอบคุณ
ขอบคุณครับผม
หลายๆที่เมตตา
หลายๆที่ให้แนวทาง
ค่ะ
มาฝากตอนพี่น้อง เอฟ ซี หลายคู่หลายคนเอาง่ายๆว่าถ้าได้ยินว่าเป็นเลขมาจากนี้
ค่ะ
ร้อยทั้งร้อยพี่น้องเขามั่นใจ
ครับอยู่อำเภอหนองหานใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
โอ้
บัดนี้เนาะค่ะอั่นงวดที่แล้วเพิ่นเข้าตัวใดก็ค่ะเพิ่นว่า
งวดที่แล้วเก้าสองครับ
เก้าสอง
บ่ต้องกลับ
อืม
อืมฮะตรงตรงๆ
แม่นครับงวดก่อนกับศูนย์สองบ่ต้องกลับ
ป๊า ด หลายตัวบ่ค่ะบัดนี้
<coughs> เลขสามตัว
สามคู่
แม่นครับ
โอ้
ถูกมากี่งวดแล้วครับอาจารย์แหล่
ถูกมากบ่แม่นหน่อยๆจังหวะพี่น้องเอาง่ายๆว่า
ค่ะ
<coughs> เล่าน่ะ แต่เจ๊ต้นปีมาเลยพี่น้อง
ป๊าดถือคัก
ต้นปีไหนครับ
ต้นปี เอาง่ายๆว่าปลายปีหกห้า ประมาณเดือนกรกฎาคมนี่ชนปีละ
ฮึฮึ
ในปีนี้บ่
แม่น
ปลายปลายปีเท่าไหร่นะครับ
ปลายปีห้าห้าห้าหก
ห้าหก
ห้าห้า
ห้า
ห้าหกจัง
เออ
หก
ได
หกห้า
หก
หกห้า
หกห้าเออ
โอ้ยเดี๋ยวเออ
หลงเดี๋ยวหลงหลงหลง
เออ
ช่วงช่วงกรกฎาคมนั่นแหละพี่น้อง
ครับ
มาบ่แม่นหน่อยๆงวดได้พี่น้องอยู่ที่กัน
ค่ะ
ลาบัดนี้ถ้าแม่นได้ยินเสียงหรือว่าได้ยินว่าเลขมันจะนี้
เตรียมอันแล้ว
บ่อั้น
บ้าน
ผู้ใดหาซื้อได้ผู้ใดมีภูมิซื้อได้ไปซื้อเอา
นั่นแล้ว ซื้อบ่ได้แล้วแถวบ้านเขา
คือ ถ้าคนรู้ว่ามาปล่อยมาจากที่นี่คืออั้นละเจ้ามืออั้น
แม่นครับ
อ
เลย
หลายคู่หลายคนยังรออยู่เลยครับตอนเนี้ย
ืม
ครับ
หลายคนยังหลายหลายคู่หลายคน
ค่ะ
เอฟ ซี แต่ยังรอ
ครับผม
เลขจากเพิ่นอยู่
อื
โอ
แต่ว่า
้
ม
เพิ่นว่าหายไปบอกออเดอร์
ก่อนอื่นนี่ไปรู้จักได้ยังไงครับ
ก็อยู่ด้วยกันค้าขายในตลาดด้วยกันกับกับเอาง่ายๆว่ากับเจ๊เอี้ยงก็รู้จักกัน
อื
อื
รู้
ม
ม
รู้กันรู้จักกันเจ๊เอี้ยงมื้อนี้ไปด้วยความตั้งใจ
ค่ะ
แต่ว่าก็ขอขอบคุณขอบคุณเพิ่นดีๆเนาะ
ว่า ว่าสิออกขอเพิ่นออกคลิป
แม่น
ค่ะแต่ว่าเพิ่นบ่ยอมออก
ครับ ผมก็เบิกทรัพย์ก็ลงไปพี่น้อง
ค่ะ
ครับ
ก็ขอขอบคุณขอบคุณ
ค่ะ
แม่เก้าและสามีเพิ่น
ครับผม
ค่ะ
ที่เพิ่นใจดีมอบตัวเลขและแนวทางมาให้
ค่ะ ค่ะ
ตัวเลขเพิ่นบ่หลายตัวดอกพี่น้องมีแค่สามตัวเท่านั้น
มีสามตัวค่ะเพิ่นให้เลขมาเลยค่ะ
แม่น เพิ่นบ่แพง
มีหนึ่งหกค่ะพี่น้องมี
ครับ อ่า
แม่น
แปดหกแปดสี่
แม่น
มีแค่นี้
แม่นครับ
มีเท่านี้ค่ะ
มีเท่านี้
ครับ
บ่รู้ว่าพี่น้องจะมักนำบ่
แม่น
ค่ะเป็น
อื
งวดที่แล้ว
แนวทาง
ม
งวดที่แล้วก็มีแค่นี้แหละครับสามตัวโคโลบ่ได้กลับพร้อม
อืม
งวดศูนย์สองนั่นก็บ่ได้กลับอีก
บ่ได้กลับ
ไม่ต้องกลับ
ไม่ต้องกลับ
แล้วหกนี่เป็นเก้านี่กลับไหม
เอาเอาง่ายๆว่าเลขงวดนี้เนี่ยหกกับเก้าเนี่ยกลับไว้เนี่ยก็ดี
อ่า
อ่าหาหาลักษณะของจีนเลยพี่น้อง
กลับไม่ได้ก็ดี ครับเขาบอกไม่ได้กลับเนาะ
มันตัวเดียวกันเนาะ
มันตัวเดียวมันตัวเดียวกันพี่น้องหกกับเก้าตัวเดียวกัน
ครับ
ตัวเดียวกันเนาะ
กลับไปไหนก็ดี
กลับไปเนี่ยก็ดี
บ่มั่นใจปานใดกลับไว้ก็ดี
แม่น
ถูกมาแล้วสองปี
เอาง่ายๆว่าสองปีสิเขา
ครับ
ถามว่าว่าเอา
โอ้เข้าปีที่สองนี่
แม่นครับ
โอ้
สองงวดเมื่อกี้กดไปสี่ล้าน
แม่น
ป้าดจะอ่อนน้ำเพิ่นเด้เนาะ
เอาง่ายๆว่าถ้าเขาหูว่าเลขมันจะนี่นำบ่ผู้ที่มีใดผู้ผู้มีผู้ไปสืบไปสืบเลย
ครับ
ค่ะอันนี้เขาซ่ากันแอดมินก็เลยไปขออนุญาตเพิ่นและล่ะ
แม่น
ครับ
เอาง่ายๆว่าแอดเองก็ได้ยินชื่อเสียงกิตติศัพท์เพิ่นมาโดนแล้วคือกัน
ค่ะ
ครับผมเซียนเซียนอะไรนะครับที่เขียนไว้
ไม่เก่า
ไม่เซียนอะไรที่เขียนไว้นะฮะ
อันนี้เบิกทรัพย์เขียนว่าเซียนสร้าง
บ่
มา
แป้นค่ะเขียนไปแต่ว่าหันบ่ได้อันเอ้ยชื่อเพิ่นบ่ได้เขียนชื่อเพิ่นลง
ครับ
โอ้ยสร้างแป้นมีหลายที่ครับ
ค่ะ
อันนี้สร้างแป้นหนองหาน
มีหลายที่เพิ่นบ่จักดอก
แม่น
ครับ
เอาตัวเลขและแนวทางเพิ่นก็
ค่ะเพิ่น
ครับ
ขอขอบคุณขอบคุณเพิ่นหลาย
เพิ่นย้านคนเต็มเฮียน
โอ
ๆแม่นเพิ่น้ย้านที่สุดคือ
ครับผม
ค่ะ
คือบ่อยากเอาง่ายๆว่าถ้าเพิ่นบ่น่าเพิ่นออกสื่อให้เฮาแล้ว
ค่ะ
ครับเราก็เคารพสิทธิ์ของท่านนะครับเนาะ
แม่นเคารพสิทธิ์เพิ่น
ค่ะ
ครับผม
เพิ่นบ่แพงแต่ว่าเพิ่นบ่ออกกล้องซื่อๆค่ะ
เพราะว่า แม่นแม่น
เดี๋ยวทางแอดมินก็จะเป็นสื่อกลางให้นะครับเนาะ
ก็ แม่นเอาง่ายๆว่าพี่น้อง เอฟ ซี เลขสมมุติว่าเลขว่าเนี่ยเลขเพิ่นแตกว่าปึ๊บงวดหน้า
เก้า
ใช่ไม่เก้า
แม่เก้าค่ะ
ครับหรือว่าเซียนสร้างแป้น
ค่ะ
ครับ
เขาจากเบิดบ้านค่ะ
ครับผม
ตัวเลขและแนวทางก็อยู่นำเพิ่นนี่แหละครับพี่น้อง
อืม ครับ
เข้าใจเบิดบ้าน
ครับผม
เอาง่ายๆว่าตัวเลขและแนวทางของเพิ่นนั่นให้มาหาพี่น้อง เอฟ ซี สมมุติว่าเลขงวดนี้เพิ่นแตก
ครับ
ให้พี่น้อง เอฟ ซี พลาดยากถามมาพลาดบ่บ่พลาดนะจ๊ะ
โมหรือเปล่าครับนี่
บ่ได้โม้ครับ
ครับ
ของแท้พี่น้อง
ว่า
แม่น
โอ้
อันนี้แม่เก้านี่ของแท้พี่น้องบ่แม่นของปลอม
ครับ
เพราะว่า เอาในโค้งสำเภาเจ้านั่นน่ะ
คือถูกบ่อย ถูกดุค่ะ
โอ้ย เอายังไงพี่น้องไปถามตลาดสำเภาได้เลย
ครับ
ค่ะ
ผมจักวัด
โอ้ ก็คือว่าถ้าเลขที่นี่ปล่อยไปคืออั้นเลย
บ่อั้นครับ เอาง่ายๆว่า ผู้ใดมีภูมิไปเสี่ยว
หาซื้อ แบบไหนครับอธิบาย
สู้ว่าโอปอได้เลขตัวนี้ไปอ่ะ
อ่า
บ่อันแต่มันซื้อบ่ได้
แม่น
<laughs> โอ้ยจักแนวใดเนาะพี่น้องเอ้ย
ไปหยิบลอตเตอรี่ครับถ้างั้นอ่ะรีบไปหยิบลอตเตอรี่นะครับเนาะ
บ่อันแต่ซื้อบ่ได้
อาจารย์แหล่มั่นใจนะอาจารย์แหล่
เอาง่ายว่าดังกะอืม
เพิ่น งวดที่แล้วสองล้านกว่า
อ่ะจะซื้อไว้จานแดะบัดนี้
เนี่ยเนี่ยพี่น้อง
สองงวดสี่ล้านนี่นะผมประทับใจ
สองงวดสี่ล้าน
สองหวดสี่ล้านอยากได้น้ำเพิ่นอยู่ท่านผู้ชม
ตรงนี้นะครับ โอ้
ถามว่า เพิ่นมุหยังกะลองเชื่อสุว่าเลขวันนี้แตกมาปั๊บวันหน้าอาจารย์แหล่สิไปนำให้อีก
เราได้ตัวเลขมาก็ถือว่าดีแล้วนะครับผม
แม่นครับก็เป็นบุญวาสนาเฮาเอฟ
ครับสวัสดีครับ ครับสวัสดี
ค่ะทางช่องก็เป็นสื่อกลางเท่านั้นเด้อค่ะ ถ้าชอบก็ตามบ่มากกับพานค่ะ เลขสามคู่นะคะ จากเซียนสางแป้นเนาะค่ะท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้ค่ะ ให้โชคให้มานให้ร่ำให้รวยเด้อค่ะ เด้อโชคดีมีชัยทุกๆท่านค่ะ สวัสดีงามๆค่ะ ขอบคุณหลายๆที่เป็นกำลังใจให้เด้อจ้าค่ะพิจารณาเด้อค่ะเด้อแคปหน้าจอไว้เด้อค่ะ แอดกสิขอลงคลิปนี้ไว้ก่อนนะคะ ชอบก็ตามมามากระพานค่ะ การลงทุนมีความเสี่ยงค่ะ หนึ่งหกแปดหกแปดสี่เป็นเลขเด็ดจากเซียนสางแป้นเนาะค่ะเนาะ ค่ะก็ขอบคุณเจ้าของเลขแล้วค่ะ พี่น้องกับพิจารณาดีๆเด้อค่ะ ตัวเลขก็มีเขามีรุดพี่น้องก็เลือกเอาตัวเฮามักหรือว่าเลือกตามอาจารย์ที่เฮาชอบก็แล้วกันเนาะค่ะเนาะ ค่ะทางช่องก็บ่ได้การันตีว่าเลขสิมาร้อยเปอร์เซ็นต์เนาะค่ะ เป็นแนวทางเท่านั้นความเสี่ยงก็มีสูงค่ะ พี่น้องก็ตัดสินใจดีๆเนาะค่ะ การลงทุนมีความเสี่ยงนะคะเสีย